สวัสดีจ้า เฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะ มื้อนี้กะเป็นกับข้าวง่ายๆ กับข้าวแบบหม้อเดียว <laughs> อย่างเดียวพี่น้องคะ เคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว แต่ว่าเฮ็ดเหิงนานแล้วล่ะนะคะ เป็นเมนูที่เฮาอะแดปขึ้นมานะคะ คิดเอง คิดว่าอยากแบบนี้ก็เฮ็ดแบบนี้นะคะ คันไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เยอะๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยคนนี้เด้อจ้า ไปเฮ็ดกันเลยจ้า โอเค
สวัสดีจ้าพี่น้องคะ มื้อนี้สิพามากินตีนจ้า กินตีนนำกันบ่ ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสจ้า หน้ากล้องใส่ลงไปอันน้อยหนึ่งนะคะ หลังกล้องอีกทัพพีหนึ่ง <laughs> น้ำปลาจ้า น้ำปลาก็ใส่ประมาณทัพพีอีกนิดนึงนะคะ แล้วจั่งตื่มนะคะ ขาดหวาน ขาดเค็ม ขาดนัวก็ยังตื่มลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่ตีนไก่นะคะ ตีนไก่นะคะ แนะนำให้ไปต้มกับหัวสิไคแล้วก็ต้มใส่เกลือ ต้มถิ่มน้ำหนึ่งซะก่อนค่ะ แล้วก็ไปเท ไปล้างให้มันสะอาดสะอาด แล้วก็มาต้มอีกนะคะ แล้วก็มาปรุงรสด้วยข้าวคั่ว หมากเผ็ดคั่ว หมากนาวนะคะ สักสองสามสี่เปี้ยงนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ซิมรสชาติเบิ่ง ขาดนัวใส่ผงชูรส ขาดเค็มใส่น้ำปลา ใส่เกลือกะตามใจชอบเลย เครื่องปรุงก็สิมีประมาณนี้นะคะ นี่ตื่มน้ำปลานะจ๊ะ ตื่มก็คือเพิ่มจ้า แล้วก็ใส่หอม หอมรวม ผักต้นหอม ผักชีนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ผักแพว เพิ่มความหอมนะจ๊ะ เลิศๆ ยั่วๆ เห็นบ่ ตีนอวบๆ ใหญ่ๆ นะคะ แล้วก็มีแจ่วปลาทูพร้อม มากินข้าวนำกัน มากินข้าวนำกันคือเก่าเหมือนเดิมจ้า พี่น้องขา เบิ่ง ตีนใหญ่ๆ อวบๆ แซ่บๆ กระดูกร่อนๆ จ้า มาฮูดตีนนำกันจ้า แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ แซ่บจริงแซ่บจัง ผงชูรสเบิดสองทัพพี <laughs> ล้อเล่นนะคะ ใจอยู่ทางไกลทางไกล หรือว่าที่อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย ต่างประเทศ เมืองนอกเมืองนา อยู่หม่องใดหลืบใดแจใดก็มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กับข้าวอย่างเดียวนะคะ แซ่บๆ นัวๆ คือเก่าค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆ นะคะ ใช้เวลาเฮ็ดประมาณ 3 ชั่วโมง <laughs> ล้อเล่นนะคะ ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดคอมเมนต์ให้หนูหลายๆ เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้อีหล่าน้อยนะคะ คนนี้นะคะ สาวสกลคนสวยกะขออนุญาตขอตัวไปกินก่อนจ้า บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ แล้วก็จุ๊บจุ๊บนะคะ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย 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 เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ